สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านครับ สองแสบวาไรตี้มาพ้อพี่พ้อน้องอีกคือเก่าเหมือนเก่าเหมือนเคยนะครับ พี่น้องครับ เป็นไงครับเมื่อคืนครับอ่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับทำการแสดงอยู่อ่าตรงข้ามอาป๋าหมูกระทะเนาะพี่น้องเนาะนะครับอาป๋าหมูกระทะโรจนะครับสี่แยกอุทัยครับอำเภอบางปะอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับเมื่อคืนพ่อโจงอิงน้ำทัพตีทัพของเอ่อของเมืองอยุธยานะครับพี่น้องครับนะนะครับพี่น้องครับอ่าเป็นไงครับกับเพลงที่กำลังเขาเขาเรียกว่ายังไงเพลงที่กำลังมีกระแสดราม่าเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าบ่มีหยังครับอีหล่าก้าวผ่านทุกกระแสนะครับเนาะพี่น้องเนาะนะครับ คือเก่าเหมือนเดิมเหมือนเคยนะครับเมื่อคืนครับสำหรับอีหล่าครับมาในบทเพลงนะครับเพลงแรกเพิ่งเปิดตัวนะครับช่วงคอนเสิร์ตนั่นคือเพลงหัวใจอีสานครับผู้หญิงหัวใจอีสานครับพี่น้องโอ้ยม่วนคือเก่าครับร้องยามใดก็ม่วนยามนั้นครับพี่น้องครับนี่ครับมานะครับอ่าเพลงที่สองเป็นอ่าลำเพลินตีกลองน้ำนี่ก็เฮ็ดออกมาได้ดีครับพี่น้องครับเพราะหยังบ่ได้อวยเกินไปนะครับบ่ได้อวยเกินจริงนะครับเพราะเราฟังจากเสียงตอบรับหน้าเวทีแล้วก็อ่าทาง YouTube นะครับเนาะนะครับลำเพลินตีกลองน้ำก็เรียกได้ว่าอีหล่าก็โชว์เพลงนี้ออกมาได้แบบสุดยอดอีหลีคือกันครับผมเนาะครับสำหรับลำเพลินตีกลองน้ำอ่านะครับเพลงที่สามกับเพลงเอิ้นฮักนางเอกน้อยคือเก่าครับฟังยามใดก็ม่วนยามนั้นครับเอิ้นฮักนางเอกน้อยนะครับตอนนี้ก็เกือบยี่สิบล้านวิวแล้วนะครับเนาะพี่น้องเนาะนะครับนะครับยายแลมก็มีนะครับเมื่อคืนนะครับช่วงช่วงคอนเสิร์ตครับนี่ครับกับเพลงนี้ครับเอิ้นอ้ายแหน่เด้อยามเธอมีแฮงแม่นบ่พี่น้องเออนี่แหละครับพี่น้องครับเต้นในแบบเขาเรียกว่าในแบบฉบับของอีหล่าเองนะครับเนาะดุกดิกดุกดิกน่ารักนะครับพี่น้องเนาะนี่ครับศิลปินอ่าเอกลักษณ์ตัวตนของแต่ละคนนะครับนั่นบ่สามารถที่จะบังคับหรือเขาเรียกว่าหยังอะสิสิให้ไปเฮ็ดไปไปดิ่งไปเด้าไปอ่าแบบศิลปินท่านอื่นมันก็ยากนะครับพี่น้องเนาะตัวตนของเราดีที่สุดครับแล้วก็เฮ็ดสามารถเฮ็ดออกมาได้ดีที่สุดนะครับแม่นบ่ครับพี่น้องครับคันแม่นคอมเมนต์มาครับพี่น้องครับนะครับซึ่งนั่นน่ะคือตัวตนของน้องเองนะครับเอกลักษณ์ความเป็นธรรมชาติบ้านๆนะครับก็แสดงออกมาได้ผมว่าน่ารักนะครับเมื่อคืนครับมากับชุดสีฟ้าครับสีฟ้าสดใสสวยนะครับนะครับเต้นพอดีพอเจาะนะครับนี่แหละครับอีหล่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับก้าวข้ามกระแสดราม่าเนาะพี่น้องเนาะบ่มีหยังนะครับอุ๋งอิ๋งพาจวดอย่างเดียวครับพี่น้องครับนะครับ อ่านะครับ เสียงกรี๊ดหน้าเวทีแตกสนั่นครับพี่น้องครับเมื่อคืนครับสำหรับอยู่ทางอ่าอยุธยานะครับเนาะบางปะอินเนาะพี่น้องเนาะนะครับ นี่แหละครับ ไม่มีปัญหาครับผม เวลาก็ร้องก็ร้องลงครับนะครับ ลองต่อไปช่วงต่อไปครับทำดีที่สุดแล้วครับผมนี่นะครับ คนฟัง หรือ เอฟ ซี แฟนคลับเขาชอบแบบนี้ครับเขาชอบแบบเขาเรียกว่ายังไงในสไตล์ของอีหล่าเองนะครับ เพราะว่าอีหล่าสิหยิบยื่นเพลงงานผลงานเพลงใดนะครับขึ้นมาร้อง มันก็ม่วนนะครับเพราะหยังเสียงอีหล่ามันก็เป็นเสียงหมอลำเข้ากับเสียงสาดเสียงพุงเข้ากับ เขาเรียกว่าเพลงแนวหมอลำเพลงลักษณะนี้อยู่แล้วนะครับเนาะ นี่แหละครับ ฮิงยุ อีหล่าแห่งร้องนะนะครับอ้าวจัดไปน้องพี่น้องครับสไตล์อุ๋งอิ๋งดีที่สุดนะครับเนาะ นี่แหละครับ ผลตอบรับมันอยู่ที่แฟนเพลงนะครับเนาะพี่น้องพี่น้องเออ นี่ พ่อพ่อแม่แม่หรือ เอฟ ซี แฟนคลับเขาชอบสไตล์นี้ เต้นดุกดิกดุกดิกน่ารักเว้าหยอกหัวโน้มวนกับพ่อพ่อพ่อแม่ นี่แหละครับคือ จุดเด่น จุดเป็นธรรมชาติที่พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี หรือจุดที่ครองใจพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี มายาวนาน ตลอดระยะเวลาที่อีหล่าเข้าวงการนะครับปีกว่าๆเนี่ยนะครับนี่แหละครับ ความเป็นธรรมชาติความเป็นบ้านๆ บ่ต้องแบบจริตจักร้านจนแบบ เวอร์เบิ้งเวอร์วังเนาะพี่น้องเนาะ อีหล่านี่เป็นธรรมชาติครับแสดงออกมาร้องร้องไปแสดงยิ้มแย้มสไตล์เต้นดุกดิกดุกดิกเขาให้เขาเต้นแน่ให้เขากับ เขาเรียกว่ายังสไตล์จังหวะเพลงนะครับเออเป็นธรรมดาเป็นธรรมชาตินี่แหละครับ เออนะครับ ก้าวข้ามครับพี่น้องก้าวข้าม สำหรับดราม่าครับ มีแต่ความม่วนความจวดครับสำหรับอีหล่าอุ๋งอิ๋งนะครับเนาะพี่น้องเนาะ เออครับ ไปมื้อแลง เป็นกำลังใจหลายครับอยู่ บ้านค่ายระยองเด้อพี่น้องเด้อตำบลบางบุตรอำเภอบางอ่าอำเภอบางค่ายจังหวัดระยองพี่น้อง สาวน้อยเพชรแพงเต็มวงครับ วัดหนองพะว่านะครับเนาะมื้อแลงเนาะนี่ครับวันที่สิบนะ ไปให้กำลังใจคือเก่าครับผมว่าพ่อพ่อแม่แม่ก็ ก็สิไปให้กำลังใจหลายคือเก่าล่ะครับนะครับบ่ต้องห่วงครับเออแตกอะยะปังๆคือเก่าครับพี่น้องครับ นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องสองแสบวาไรตี้ไว้ในเด้อครับพี่น้องครับนะครับ สองแสบวาไรตี้ไว้นะครับผมอย่ามีข่าวมีข่าวอย่างอัปเดตนะครับสิมาแจ้งให้พ่อแม่พี่น้องได้ทราบอีกคือเก่าเหมือนเก่าเหมือนเคยครับสองแสบวาไรตี้ครับฝากไว้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ซ้ำนี่แหละครับสวัสดีครับ